อุ้ย อุ้ยโดนเลยครับสองไม้รู้เรื่อง ไซส์เกือบโลอะจัดมินิ3 เซนครับผม
รูหน่อยเดียวครับ
ปึ๊บนี่โอ้ยโดนแล้ว หมายไปนี่ลองขอดูสัก4 ไม้5 ไม้นะเนี่ยครับ บอกแล้วครับถ้ามีตัวโดนแน่นอนครับผม เนี่ยครับ หมายที่ผมมองครับเนี่ยเป็นหมายเนี้ยร่องน้อยๆมันนี้ครับเราตีให้เกินช่องไปนะช่องแหน่ของมัน ช่องข้างๆกันเนี้ย เราเคาะ เรื่อยๆไม่ต้องรีบเคาะครับประมาณ ลองเคาะดูได้ครับผมหมายนี้ไม่อาจจะแค่5 ไม้ก็รู้แล้วครับว่ามีปลากัดไม่มีปลากัดนะครับเต็มปากนะครับไซส์สวยๆครับ สวัสดีครับวันนี้กลับมาอยู่ ที่เพชรบุรีอีกครั้งนะครับมาตีปลาช่อนหมายข้างทางครับ หมายในเพชรบุรีก็จะเป็นหมายพวกร่องสวนแล้วก็ตามคลองน้ำขึ้นลงทะเลนะครับ เดี๋ยววันนี้เรามาใช้เหยื่อตัวนี้ครับเป็นเหยื่อตัวใหม่ของผมนะครับ เป็นเหยื่อขนาด3 เซนแล้วน้ำหนัก6 กรัมนะครับผมตัวเบ็ด 1O เบ็ด BAK 1O นะครับผม เป็นขนาด3 เซนนะครับตัวนี้มินิ3 เซนเดี๋ยว เราไปตามดูกันวันนี้จะมีผลงานมากน้อยแค่ไหนครับกับหมายข้างทางนะครับผม ไปครับ อุ้ย อุ้ยโดนเลยครับสองไม้รู้เรื่อง พุ่งออกมากัดเลย รู้เรื่องเลยครับผม นี่ครับกัดนี้3 เซนนะครับตอนนี้สีแดงขาวนะครับ ตรงนี้เป็นหมายคลองนะครับคลองในเพชรนะครับเป็นหมายที่ว่า มัน น้ำขึ้นลงเกี่ยวกับทะเลนะครับตรงเนี้ย พอดีวันนี้น้ำมันลงผมไปตีขึ้นกอผักบุ้งครับตรงนู้น ไม้แรกตีตรงชายหญ้าครับไม่กัดตีซ้ายสองตีคอผักบุ้งครับผม พุ่งออกมากัดครับไซส์สวยครับนี่ แล้วน่ะปลาคลองนี่ครับ มันจะแอบอยู่ตามกอผักบุ้งกออะไรแบบนี้ยิ่งน้ำน้อยแบบนี้ครับเราตีขึ้นกอแบบนี้โอกาสโดนตัวสูงฝากด้วยครับ นี่ 3 เซน เต็มปากครับผมไป ปึ๊บนี่โอ้ยโดนแล้ว ส่งไม้อุ้ยรุดอุ้ย ติดต่อ เนี่ยครับลักษณะหมายคลองนะครับถ้าเป็นคลองน้ำน้อยๆนะครับลักษณะแบบนี้หมายแบบนี้ ถือว่าสวยนะครับเราตีให้เกิน ช่วงที่ว่ามันมีช่องไปนะครับตีให้ขึ้น ผักบุ้งไปนะครับ แล้วเราก็เคาะลงเบาๆนะครับ เคาะกินทางผักบุ้งหน่อยนะครับ ถ้ามีตัวโอกาสกัดสูงนะหมายแบบเนี้ย ตีให้เกินไปนะเราเคาะ หมายแบบนี้ลองเคาะดูสัก4 ไม้ 5 ไม้นะครับนี่ครับ บอกแล้วครับถ้ามีตัวโดนแน่นอนครับผม หมายแบบนี้ลองเคาะดูสัก4 ไม้ 5 ไม้นะครับนี่ครับ บอกแล้วครับถ้ามีตัวโดนแน่นอนครับผม ต้องไม้เลยครับ รู้เรื่องครับผมบอกแล้ว นี่ครับ เห็นไหมครับ อย่างที่ผมบอกนะครับหมายแบบนี้เราไม่ต้องรีบเคาะเราไม่ต้องรีบตีนะครับเราตีแล้วม้วนเรื่อยๆเคาะเรื่อยๆนะครับ เนี่ยครับ หมายที่ผมบอกนะครับเนี่ยเป็นหมายเนี้ยครับร่องน้อยๆมันนะครับเราตีให้เกินช่องไปนะครับช่องแหน่ของมันนะ ช่องข้างๆไปเนี้ย เราเคาะ เรื่อยๆไม่ต้องรีบเคาะครับประมาณ ไม่ลองเคาะดูได้ครับผมหมายวันนี้ไม่น่าจะเกิน5 ไม้ก็รู้แล้วครับว่ามีปลากัดไม่มีปลากัดนะครับเต็มปากนะครับไซส์สวยๆครับ ครึ่งโหลนะครับกัดมินิ3 เซนนะครับตัวนี้สีแดงเต็มปากเลย โอเคครับผมฝากไว้ด้วยครับกับ กบยางอ๊อดเพชรบุรีตัวใหม่เร็วๆนี้เจอกันแน่นอนครับผม50 บาท3 เซนคุณภาพ คับปากแน่นอนนี่ ไปเดี๋ยวเราไปหาแต้มต่อไปกันครับกับหมายคลองข้างทางนะครับ คลองนี้เราได้2 ตัวแล้วเหยื่อตัวเดียวเลยครับ นะครับมินิ3 เซนครับผมสีแดงตัวนี้ นี่หมายคลองนะครับเดี๋ยวเราหาแต้มต่อไปแล้วเดินไปข้างหน้ายังมีช่องอยู่ ไปครับ เดินหาแต้มต่อไป หาแต้มที่3ของคลองนี้นะครับ อุ้ย หมดกัดหมดกัด เดี๋ยวหาแต้มที่3ครับหมายนี้ ตรงนี้หน้าตี น้ำน้อยๆมีตัวเลย เหมือนมีตัวนะ น้ำแห้งมากเลยครับ น้ำทะเลมันลงนะครับมาเนี่ย มีตัวนะกัดแล้วกัดครับผม โอ้โหโดนนะครับ หมันเลยโอ้ยมาแล้วครับแต้มที่3นี่ เรียบร้อยครับผม แต้มที่3ครับ กัดมินิ3 เซนสีแดงครับผมนี่ เต็มเต็มปลาครับผม3 ตัวแล้ว ลงปั๊บกินปุ๊บ <laughs> ลงปั๊บกินปุ๊บเลยครับนี่ อึ๊บ โอ้ ไม้เดียว นี่ครับผมเป็นปากของครับผม ตีไม้เดียวเลย เต็มปากครับนี่มินิ3 เซนไม้เดียวลงปั๊บแดกปุ๊บ ราคา50 บาทเร็วๆนี้เจอกันแน่นอนครับผมนี่ อุ้ยกัดครับผมกัดแล้วครับ โดนครับผมนี่ กัดไกลครับผมตัวนี้ นี่เต็มปากครับผม นี่ครับกัดมินิ3 เซนนะครับ สีแดงอีกแล้วครับผมนี่เป็นหมายคลองข้างหลังนี่ครับพอดีเมื่อกี้ผมลงไปตกตรงนู้นมา นี่เต็มปากครับผมฝากด้วยครับมินิ3 เซนเร็วๆนี้เจอกันราคา50 บาท กัดเป็นติดสกิดเป็นโดนแน่นอนครับผมดูเต็มปากขนาดนี้ตัวเล็ก นี่อีกแต้มหนึ่งครับนี่ ไปครับเดี๋ยวไปหาแต้มต่อไป
Yeah. Yes, sir. Going down. 3 6 Mafia. Mafia. What the world been waiting on, man? It's going down.
ไปแล้ว อุ้ยเหี้ย
We gonna let you know how we been the club.
งู ไอสัตว์เอ้ย
Hey, Goose got me loose. Gone on patrol. Money in my pocket and I'm all up in the zone like.
ปลาหรืองูเนี่ย เป็นปลาครับผมมินิ3 เซน
Ooh, I'ma act a damn fool, yeah.
สีดำเลยนะ
Ooh, I'm about to act a fool, yeah.
ปลาหรืองูนะ มองเยอะ
Goose got me loose. Gone on patrol.
โดนฟันมา
Money in my pocket and I'm all up in the zone like.
ไหน
Ooh, I'ma act a damn fool, yeah.
มาดู มา
Yes, sir.
กัดเฉย
On tonight, I got my money looking right, but I ain't trying to fight.
ไหนว่าไม่ กัดอ่ะ
But if a sucker touch me, best believe it's on.
ไป งัดมา อุ้ย
Kick crack, crush your dome with a bottle of Patron.
ยังอยู่หูยังอยู่สวยด้วย
Right here, right now, quick, fast, in a hurry. Hit the sucker so hard, I made his vision get blurry.
สวยด้วยครับเบียร์ โดนแล้วครับ
I'm too clean for this, I'm too lean for this.
เดี๋ยวนะเดี๋ยว
Figure it would happen, so I brought my team for this.
โอ้ย
Yes, sir, I'm the realest player, trap star, selling the biggest bricks.
กำมือ เดี๋ยวรุด
I'm the realest player, rap bar, smoking purple licks.
เปิดไว้
Step up in the club, I got love,
อุ้ยหลุด ครับหลุดปลา
cause I'm rich. Your girl between my legs, do me up like I'm licorice.
เนี่ย มัน ตกอยู่บนสะพาน
25 stacks at the bar, ice on my wrist.
อื
To this pimp and get your braided hair wig split.
สวยเลยตัว นี้
Back up in my Chevy, brains blown out.
แต่นั้น แหละถ่ายดิ
Peanut butter riding high, staying high. I'm talking like a
ดูว่าปลาพุดเลน
หาเรื่องให้
หักไปแล้ว ไอ้ย
เอาขึ้นกันเอาขึ้นกัน
เดียวแล้ว ได้10 โลอ่ะแบบมินิ3 เซนนะผม
รู้หน่อยเดียวครับ
หลุดพอดีแล้วผมที่เขา โอเคผมจะหาตัวไม้
Ooh, I'm about to act a fool, yeah.